พี่น้องเพนกวินนั่งรถกลับบ้านแล้วจ้า พี่สาว เพนจัง และกวินจัง พี่น้องเพนกวิน อีกสักครู่ทั้งสามจะออกเดินทางโดยรถประจำทางไปด้วยกันแค่สามพี่น้อง คุณปู่คุณย่า พวกเราจะมาหาใหม่นะจ๊ะ ผู้โดยสารทุกท่าน รถจะออกแล้วครับ บรึ้นบรึ้น พี่ฮะ ผมอยากกินลูกอม มีปุ่มอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะ ปิ้งปอง ครับ รถจะจอดที่ป้ายต่อไป คือจุดชมวิวป่านะครับ อ้าว เพนจัง ไปกดปุ่มเข้าเสียแล้ว เรายังไม่ได้จะลงที่ป้ายนี้กัน แต่น้องชายหนูไปกดปุ่มเข้านะคะ ไม่เป็นไรครับ เพราะมีผู้โดยสารท่านอื่นจะลงที่ป้ายนี้พอดี เชิญทุกท่านถือโอกาสนี้ลงมาเพลิดเพลินกับทิวทัศน์กันนะครับ ทุกท่านขึ้นรถกันมาครบแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นรถจะออกแล้วนะครับบรื้นบรื้นถึงโค้งหักศอกแล้ว กรุณาระวังกันด้วยนะครับ เพนจังห้ามกดอีกเด็ดขาดเลยนะ ผมก็อยากลองกดเหมือนกันนะเนี่ย ปิ้งปอง ครับ รถจะจอดที่ป้ายต่อไป คือป้ายทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ อ้าว คราวนี้กวินจังไปกดปุ่มเข้าเสียแล้ว เรายังไม่ได้จะลงที่ป้ายนี้กัน แต่น้องชายหนูไปกดปุ่มเข้าอีกแล้วล่ะค่ะ ไม่เป็นไรครับ ได้เวลาพอดี เชิญทุกท่านกินอาหารกลางวันกันเถอะครับ แฮมกับชีสและถั่ว สตูมันฝรั่ง แอปเปิ้ล ช็อกโกแลตร้อน ขนมปังกับเนยจากทุ่งเลี้ยงสัตว์ อร่อยเนอะงำงำงำเอาล่ะ รถจะออกแล้วนะครับบรึ้นบรึ้นห้ามกดปุ่มอีกแล้วจริงๆนะ ทั้งคู่เลย ปิ้งปอง ครับ รถจะจอดที่ป้ายต่อไป คือป้ายสวนสาธารณะหงขาวนะครับ อ้าว มีเด็กน้อยกดปุ่มเข้าเสียแล้ว เออฉันเงียบหลับไปนะคะ ลูกก็เลย ไม่เป็นไรครับ เพราะมีผู้โดยสารจะขึ้นพอดีเลย ไหนๆก็จอดแล้ว เชิญทุกท่านลงมาเที่ยวกันเถอะครับ ทุกท่านขึ้นรถกันมาครบแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นรถจะออกแล้วนะครับบรื่นบรื่นใกล้จะถึงแล้ว เอาล่ะ กดปุ่มได้แล้วนะ พวกเราได้กดปุ่มกันไปหมดแล้ว คราวนี้พี่ลองกดดูบ้างไหมฮะ ที่จริงแล้วพี่ก็อยากลองกดดูเหมือนกันนะ ปิ้งปอง ครับ รถจะจอดที่ป้ายหน้าสถานีเมืองนะครับอะพ่อจ๋าแม่จ๋าพวกเรากลับมาแล้วจ้า เอาล่ะ เรากลับบ้านกันเถอะ พี่น้องเพนกวินขึ้นรถบัสกันเองแค่สามตัวกลับมาถึงบ้านแล้ว เดินทางโดยรถประจำทางสนุกจังเลย ได้ไปเที่ยวมาหลายที่เลยนะเนี่ย